สืบสานเมืองโบราณตำนานไก่แก้ว วัดปรางค์สีดา บ้านสีดา ตำบลสีดา อำเภอสีดา จังหวัดนครราชสีมา ตามหลักฐานสภาพทั่วไปเป็นชุมชนโบราณ มีคูเมือง กำแพงเมือง และคลองส่งน้ำเชื่อมโยงต่อกันเป็นแนว คูเมือง กำแพงเมือง เป็นกำแพงดินอันเป็นลักษณะทั่วไปของชุมชนโบราณสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ปลายยุคเหล็ก เข้าสู่ทวารวดีเขมรโบราณจนถึงปัจจุบัน
สถานที่สำคัญที่บรรพชนของเราได้เลือกไว้เมื่อพันกว่าปีที่แล้วนะคะ มีมนุษย์อยู่ที่ไหน มนุษย์ไม่หยุดการพัฒนาค่ะ จากทวารวดีสู่เขมรโบราณจนมาถึงทุกวันนี้ เรียกว่าเป็นพุทธสถานนะคะเป็นพระพุทธอุทยานสมเด็จพระพุทธสิขินทศพลที่1ที่บ้านสีดาอำเภอสีดา จังหวัดนครราชสีมาของเราขอเชิญนะคะ ทุกท่านมาเยี่ยมชมสถานที่ที่สำคัญที่บรรพชนของเราได้เลือกสถานที่ตรงนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และก็สถานที่สำคัญที่สืบทอดจะมาตั้งแต่บรรพชนของเราพุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 18 ก่อนหน้านั้นมีมาก่อนแล้วนะคะ ได้มาสร้างเขมรโบราณหรือขอโบราณนะคะ ในพุทธศตวรรษที่ 17 18 ถึงปัจจุบันนี้ ขอเชิญทุกท่านค่ะ มาเยี่ยมชมที่วัดบ้านปรางค์สีดาค่ะ